สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการไม่กินก็เน่าไม่เล่าก็ลืมทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า ค่ะ ดิฉันแอนวนารีผู้ดำเนินรายการ เช่นเคยค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณอาปรีชาสามัคคีธรรม อดีตนายกสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทย และอดีตนายกสมาคมหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ผู้ที่จะมาเล่าเรื่องราวต่างๆให้เราฟังค่ะ สวัสดีค่ะคุณอา
สวัสดีครับคุณแอนสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ
ค่ะคุณอา
ตอนนี้ ครับ
ค่ะเทปนี้ค่ะเอ่อเราได้ฟังเรื่องราวที่ว่าคุณอานี่เป็นนายกสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทยแล้วก็เป็นนายเคยเป็นนายกสมาคมเอ่อหนังสือพิมพ์ด้วยเราก็เลยอยากจะรู้ว่าองค์กรหรือว่าสมาคมที่เกี่ยวข้องกับหนังสือพิมพ์เนี่ยมันมีอีกไหมคะหรือว่ามีแค่นี้
เออดีดีความจริงเรื่องนี้อยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะเล่ามาตั้ง ตั้ง หลายเดือนแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคุณแอนคุณแอนถามถามวันนี้ก็ดีเหมือนกัน
ค่ะ
จะ เล่าเล่าความเอาเอาเอ่อสรุปไม่ต้องไม่ต้องยืดเยื้อยาวความนะครับ
ค่ะ
เออองค์กรหรือว่าหรือว่าสมาคม ที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพหนังสือพิมพ์ในประเทศไทย จะขออนุญาตเล่าเฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับ ในส่วนกลางก่อนนะครับแต่ส่วนภูมิภาคจะยังไม่พูดถึงในวันนี้
ค่ะ
ในส่วนกลาง ในในส่วนกลางองค์กรหรือสมาคมที่เกี่ยวข้อง องค์กรสมาคมหรือสมาพันธ์ ที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพหนังสือพิมพ์เนี่ย เอาง่ายๆตอนนี้ก็มีอยู่ มีอยู่ มีอยู่สามสามหน่วยงานสามสามองค์กร องค์กรที่ที่มาล่าสุดแต่กว้างกว้างขวางมากที่สุดก็คือสมาพันธ์หนังสือพิมพ์ แห่งชาติหรือสมาพันธ์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยแต่ว่าที่เป็นสมาคมจัดตั้งขึ้นมาโดยบุคคล
ค่ะ ค่ะ
ผู้ประกอบวิชาชีพหนังสือพิมพ์เนี่ย เริ่มแรกก็คือสมาคมหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย อันนี้ริเริ่มขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่
ค่ะ
เมื่อก่อนก็ต่างคนต่างอยู่แต่ แต่ละฉบับก็มีอิสระเสรีอะไรเต็มกันเต็มที่ ไม่มีหน่วยไม่มีองค์กรใดที่จะมาดูแลเรื่องสวัสดิภาพสวัสดิการเรื่องไอ้อะไรต่างๆเนี้ย หนังสือพิมพ์เกือบทั้งหมดนะครับก็รวมกันรวมกันจับเข่าคุยกันปรึกษาหารือกันที่จะจัดตั้งเป็นเป็นหน่วยงานเป็นองค์กรที่เป็นตัวแทนของผู้ประกอบวิชาชีพนะครับ
อันนี้คือสมาคมแรกของประเทศไทยเลยไหมคะ
ใช่สมาคมแรกของประเทศไทยได้ริเริ่มขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งเหตุการณ์การเมือง ทั้ง ของโลกก็ดีเหตุการณ์การเมืองในประเทศไทยก็ดี
ค่ะ
ตอนนั้นสงครามโลกครั้งที่สองมันเริ่ม เริ่มไปแล้วทั้งในยุโรปและก็ลุกลามมาถึงประเทศไทยแล้ว
ค่ะ
ก็ผู้ประกอบวิชาชีพที่หนังสือพิมพ์ทั้งทั้งรุ่นหนุ่มรุ่นใหม่รุ่นเก่ารุ่นแก่ก็รวมกลุ่มกันมอบหมายให้บุคคลคนหนึ่งเป็นผู้ยกร่างระเบียบข้อบังคับที่จะไปขอจดทะเบียนจัดตั้งเป็นสมาคมเพราะว่า <laughs> ในการจัดตั้งการการจัดตั้งเป็นสมาคมหรือองค์กรทางวิชาชีพเนี่ย ต้องขออนุญาตทางราชการนะ
ค่ะ
ก็มอบหมายที่ประชุมมอบหมายให้ คุณกุหลาบสายประดิษฐ์ เป็นผู้ ยกร่างยกร่างระเบียบข้อบังคับ
ค่ะ
คุณกุหลาบก็อายุประมาณสักสามสิบห้า สามสิบหกเนี่ยยังเป็นเป็นคนหนุ่มที่มีไฟแรงและก็มีมีปัญญาเฉียบแหลม และก็มีความคิดกว้างไกลในการที่จะ ต่อสู้เพื่อความถูกต้องเพื่อความเป็นธรรมในสังคม คุณกุหลาบยกร่างเสร็จที่ประชุมส่วนใหญ่ก็ ก็ก็อยากจะเสนอให้คุณกุหลาบเป็นเป็นนายกสมาคมนะ
ค่ะ
แต่ว่าคุณกุหลาบเนี่ยได้ปฏิเสธตั้งแต่ต้นและตั้งแต่ได้รับมอบหมายให้ยกร่างระเบียบข้อบังคับที่ว่าผมไม่รับเป็นนายกสมาคมโดยเด็ดขาด
ค่ะ
แล้วก็ในในวาระการประชุมนั้นคุณกุหลาบก็เสนอบุคคลคนหนึ่งเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงแล้วมีสติปัญญาเฉียบแหลมเป็นข้าราชการอดีตข้าราชการระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการ เป็นข้าราชการระดับ ระดับเราก็จะเรียกว่าปลัดทูลฉลองปัจจุบันก็คือ ปลัดกระทรวง
ค่ะ
ท่านนั้นก็คือ พระยาปรีชานุศาสตร์ พระยาปรีชานุศาสตร์ท่านชื่อเดิมชื่อชื่อเสริญ
ค่ะ
นามสกุลปัญญารชุน
ค่ะ
นามสกุลนี้เคยได้ยินไหม
เคยได้ยินค่ะ
อ่าก็เพราะได้ยินเพราะลูกลูกชายของท่านลูกชายคนสุดท้องคนที่สิบเอ็ดของท่านเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะ
ค่ะ
คือคุณอานันท์ปัญญารชุน
ค่ะ
คุณกุหลาบก็เสนอให้ท่านเจ้าคุณปรีชานุศาสตร์ เป็นนายกสมาคมหนังสือพิมพ์คนแรกของประเทศไทยที่ประชุมก็ รับขานรับกันอย่างเต็มที่ แล้วก็มีเสียงท่วมท้น
ค่ะ
เสนอให้ให้เจ้าให้เจ้าคุณปรีชานุศาสตร์เป็นนายกสมาคม หนังสือพิมพ์คนแรกของประเทศไทยในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่
ค่ะ
ท่านเจ้าคุณนี่ ท่านไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นแต่เพียงข้าราชการอย่างเดียวนะเป็นนักเขียนฝีมือดีเคยเขียนตอนที่เรียนอังกฤษก็เคยเขียนลงในในหนังสือพิมพ์ ภาษาอังกฤษด้วย
ค่ะ
ก็กลับมาเมืองไทยตอนหลังท่านก็มีการจัดตั้ง จัดตั้งบริษัทร่วมกับพวกพวกเพื่อนฝูงของท่านเนี่ยบริษัทไทยพาณิชยการ อยู่แถวแถวสีลมนะบริษัทใหญ่มาก
อืม ค่ะ
บริษัทการพิมพ์ที่ใหญ่มาก ใหญ่ ถ้าสมัยนั้นก็ใหญ่พอๆกับ โรงพิมพ์เลยที่ผมเคยเล่าให้ฟังอยู่ที่ สี่แยกมงคลโรงพิมพ์อักษรนิดของนายวรกิจบรรหารที่เคยเล่าให้ฟังจำได้ไหม
อ๋อเคยเคยได้ฟังแล้วค่ะใช่ค่ะ
เออเคยเล่าให้ฟังแล้วทีนี้ท่านเจ้าคุณเนี่ยก็หนังสือพิมพ์ภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาภาษาจีนด้วยก็เป็นที่ฮือฮากันกันมากในวงการทั้งวงการสังคมวงการการเมืองวงการข่าวสื่อสารมวลชนในยุคนั้นเพราะหนังสือพิมพ์ ยุคนั้นก็ถือว่าเป็นสื่อสารมวลชนระดับหนึ่ง
ค่ะ
ทีวงทีวียังไม่มีแล้วก็ <laughs> ปัจจุบันนี้ก็ รูปโฉมข่าวสารมันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคุณแอน
ใช่ค่ะ
ททีนี้เมื่อเมื่อคุณแอนถามมาถึงนายกสมาคมคนแรก
ค่ะ
ของหนังสือพิมพ์แล้วผมก็เล่าให้ฟังแล้ว
ค่ะ
ทีนี้เอ่อทางสมาคมหนังสือพิมพ์นั้นตั้งก็ตั้งอยู่ที่อยู่ที่เอ่อถนนบำรุงเมืองบำรุงเมืองแถวเรียกโรงโรงเลี้ยงเด็กเป็นสถานการกุศลโรงเลี้ยงเด็กไปเช่าเช่าอาคารเช่าสถานที่เช่าที่ของ กองมรดกของ กรมกรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัย
ค่ะ
เจ้าเจ้าของ ราชาที่ดินที่ที่แถวแยกใกล้ใกล้ ใกล้ๆกรมตำรวจอะที่แยกอะไรนะ
อ๋อค่ะปะปัจจุบันนี่คือเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะราชประสงค์ค่ะใช่ค่ะ
เออที่ราประสงค์ เออเออนี่ท่านเจ้าคุณเออทายาทท่านเจ้าคุณก็ให้ก็ให้ให้เช่าที่ก็ดำเนินการเรื่อยมาเรื่อยๆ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 นะฮะ
ค่ะ
จนกระทั่ง ตอนหลังเอามาถูกฟ้องขับไล่ไล่ฟ้องไล่ที่ ฟ้องไล่ที่ก็ตอนนั้นเราเราสมัยรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์มั้ง ก็บังเอิญตอนนั้นก็ น้องชายน้องชายจอมพลสฤษดิ์ คุณสุรจิตจันทรสาขาเป็นเป็นน้องชายต่างบิดาของของจอมพลสฤษดิ์เป็นนายกสมาคมหนังสือพิมพ์
ค่ะ
ก็ติดต่อประสานงานอันนี้ต้อง เขาจะเป็นอย่างไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เรายกย่องในฐานะที่ผู้ผู้เปิดรับผิดชอบจัดหาสถานที่ ที่ทำการของสมาคมที่สี่แยกการเรือน
ค่ะ
รู้จักแยกการเรือนไหม
ค่ะรู้จักค่ะ
สี่แยกถนนนครราชสีมาตัดกับถนนราชวิถีใกล้ๆกับสวนพุทธาใกล้ๆสวนรื่นฤดี
ค่ะ ค่ะค่ะ
โรงเรียนการเรือนตอนนี้เป็นก็เป็นเป็นมหาลัยอ่ะเป็นมหาลัยใหญ่แล้ว
ค่ะ
ก็ได้เจ้าที่ตรงนั้นได้ที่ตรงนั้นรู้สึกประมาณสัก สัก สักไร่ครึ่งหกร้อยหกร้อยกว่าตารางวาก็ จัดตั้ง แล้วก็ กองตลาดก็สนับสนุนเงินมาสี่แสนบาทช่วยสร้างอาคารสี่แสนบาทสมัยนี้ตอนนั้นก็ใช้รายเยอะพอสมควรก็จะเป็นเป็นหน้าเป็นตาเป็นที่ทำการจนกระทั่งเป็นที่ทำการของสมาคมหนังสือพิมพ์มาจนกระทั่ง ปัจจุบันนี้
ค่ะ
ทีนี้ก็มาพูดถึงปัญหาของสมาคมที่สองสมาคมที่สองที่ก่อตั้งขึ้นมาอันนี้อันนี้ สมาคมหนังสือพิมพ์ก็ว่าไปนะก็มีทั้งเจ้าของธุรกิจการพิมพ์เจ้าของบก ไอ้หนังสือพิมพ์ต่างๆเนี่ยก็อยู่ในในสมาคมนี้ ทีนี้ก็พูดถึงผู้ประกอบอาชีพอาชีพหลักที่ก็ที่ที่ตอนนี้มันมามามาพูดกันว่ากรรมกรข่าวก็คือนักข่าวอะ
ค่ะ ค่ะ
นักข่าวก็ ก็ ก็เหมือนกับ รู้สึกว่า ไม่มีสวัสดิการไม่อะไรมันมันเวิ้งว้างว้าเวอะ
ค่ะ
ก็รวมกลุ่มกันเหมือนกันในรวมกลุ่มกันในตอนนี้ก็ประมาณปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า การเมือง ในในเมืองไทยก็เริ่มวิกฤตเข้มแข็ง กับเกี่ยวต่อสู้กันรุนแรงทั้งกลุ่มทหารทั้งกลุ่มอะไรต่างๆนะครับจอมพลสฤษดิ์ก็เริ่มเริ่มขึ้นมาตอนนั้นจอมพลปก็เริ่มอ่อนเพลียเพลียแรงนิดหน่อย
ค่ะ
เอ่อในที่สุดก็นักข่าวก็รวมตัวก่อกลุ่มกันก็จัดตั้ง จัดตั้งเป็นสมาคมชื่อสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทย สมาคมนี้มีนายกสมาคมคนแรกคือ คุณอิสราอมันตกุล คุณอิสราอมันตกุล เป็น บุคคลที่ หลักแหลมลึกซึ้งเป็นคนนักเรียนเอ่อที่หนึ่งประเทศไทยนะสอบมแปด สายวิทยาศาสตร์ได้ แผนกภาษา สายภาษาอังกฤษได้เป็นที่หนึ่งของประเทศไทยตอนที่ก่อตั้งสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทยเนี่ยคุณอิสราอมันตกุลเนี่ยก็อายุสามสิบ สามสิบห้า สามสิบหกเนี่ยครับประมาณนี้เพราะเพราะพี่พี่ที่เกิดปีสองพันสี่ร้อย หกสิบสามเกิดปีเดียวพลเอกเปรมเปรมติณสูลานนท์เนี่ยนะก็ ก็เป็นได้รับเลือกตั้ง เป็นเสียงท่วมท้นอ่ะได้รับเลือกตั้งเป็นนายกสมาคมนักข่าวแห่งประเทศไทยคนแรก แล้วก็ได้รับเลือกตั้งติดต่อกันถึงสามสมัยพอหลังจากนั้นก็ สมาคมนักข่าวก็เป็นปึกแผ่นมั่นคงมีนายกสมาคมต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆ อีกหลายคนนะครับ ทีนี้ มาถึงสมาคมที่สามสมาคมที่สามก็คือสมาคม นักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย สมาคมนี้ก็เกิดขึ้นในราวปีปีหนึ่งหนึ่งสองอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าเกิดความขัดแย้ง เกิดความขัดแย้งกับสมาคมนักหนังสือกับสมาคมหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยที่มีข้อครหาว่าเออ ไปเป็นเป็นบริวารอยู่ใต้อำนาจของจอมพลสฤษดิ์แล้วแต่จะยกขึ้นมาอ้างกันละ
ค่ะ
ก็แยกตัวขึ้นมาตั้งเป็นสมาคมนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
อืมค่ะ
มีนายกคนแรกก็คือคุณเฉลิมวุฒิโคสิทธิ์ เฉลิมวุฒินามปากกาเขียนการ์ตูนการเมือง
ค่ะ
เฉลิมวุฒิโกสิทธิ์เป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ชาวไทยตอนนั้นนะ
ค่ะ
ก็ กลายเป็นสามสมาคมต่อมาภายหลังนี่มันก็ก็สมาคมนักข่าวกับสมาคมนักสือพิมพ์ก็สมาชิกก็เป็นพวกเดียวกันกลุ่มเดียวกันส่วนใหญ่มันเป็นอย่างนั้นก็มีความคิดที่จะรวมกันมานานแล้วไม่ควรจะแยกเป็นสองแห่งสามแห่งอะไรนะให้มันมากมาย ในที่สุดก็มีการ มีการรวมตัวกันจนเป็นผลสำเร็จ แต่อันนี้ต้องยกย่อให้คนคนหนึ่งนะครับที่ประสานงานและดำเนินการลับๆงานเงียบๆมานานเป็นนักข่าวอาวุโสคือคุณสมเกตวัฒนาธรต้องเอ่ยเอ่ยชื่อเขาไว้หน่อยหนึ่ง
ค่ะ
ก็สมาคมนักข่าว ก็ย้ายที่ทำการจาก อาคารแปดถนนราชดำเนิน มารวมกันอยู่ที่ ใกล้ๆโรงพักสามเสนตรงข้ามโรงพยาบาลวชิระเป็นที่ทำการสมาคม นักข่าวและทีมปัจจุบันนี้ สามสมาคมครบแล้วนะสามคนแล้วนะ
ค่ะ
ทีนี้ก็เล่าถึงเกรดบุคคลที่เกี่ยวข้องสักนิดหนึ่ง บุคคลที่เกี่ยวข้องเอาเอาสมาคมหนังสือพิมพ์ก่อนแล้วกัน
ค่ะ
สมาคมหนังสือพิมพ์เนี่ย บุคคลที่ที่มีมากมายหลายหลายหลายท่านหลายคนนะครับที่เป็นนายกสมาคมแล้วก็เป็นที่ เอ่อโด่งดังอะไรกันมากมายอ่ะแต่คนหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือ คุณโชติแพร่พันธุ์ คุณโชติแพร่พันธุ์เนี่ยพูดธรรมดาธรรมดาในคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักแต่ถ้าบอกว่า โชติแพร่พันธุ์ก็คือยาขอบ ยาขอบก็คือผู้เขียน ผู้ชนะสิบพิษ
ค่ะ
มันโด่งดัง ดังมากๆดังทั่วโลกนะ
ค่ะ
ผู้ชนะสิบพิษเนี่ย จนกระทั่ง ยาขอบ หรือคุณโชติแพร่พันธุ์เนี่ยได้รับบรรจุชื่อในใน เอ่อ Encyclopedia นะ Encyclopedia Britannica เนี่ยเลยชื่อได้จารึกชื่อคุณโชติแพรพันธุ์ยาขอบเนี่ยลงในหนังสือที่แพร่หลายไปทั่วโลกอะ
ค่ะ
แต่ที่ได้คุณโชติเนี่ยท่านเสียชีวิตที่ อายุยังน้อยมากอายุสี่สิบแปดย่างสี่สิบเก้าอ่ะ ก็ที่อายุสี่สิบแปดสี่ก็ยังไม่ถึงห้าสิบว่าพูดง่ายๆเสียชีวิตก็ ก็ก็เหมือนกับที่พี่อิฐอ่ะอิสรามันตระกูลก็เสียชีวิตโดยอายุสี่สิบเก้าปีเศษๆเหมือนกัน
อืมค่ะ
แต่ว่า คุณโชติคุณโชติเสียชีวิตก่อนพระคุณโชติแก่แก่กว่าพี่อิฐ
ค่ะคุณอาคะแล้วเห็นบอกว่ามันมีสงครามหนังสือพิมพ์ด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อ อ๋อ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 เรื่องนี้มันเรื่องเรื่องมันเรื่องเช้าโชว์ก็คือไม่อยากจะพูดถึงแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นมันเป็นเรื่องที่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นในปีสองพัน สองพันห้าร้อยสิบสอง ตอนนั้นผมผมทำหนังสือพิมพ์มหาราช
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อได้ทำ เป็นเป็นนักข่าวศาลอยู่ นักข่าวประจำศาลยุติธรรมเนี่ยประจำกระทรวงยุติธรรมเนี่ยด้วยก็
ค่ะ
<laughs> มีคดีเรียกว่าคดีสงครามหนังสือพิมพ์
ค่ะ
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ระหว่างยักษ์ใหญ่สองฉบับคือหัวเขียวกับหัวม่วง
ค่ะ
หัวเขียวหัวม่วงรู้ไหมว่าหนังสือพิมพ์อะไร
รู้ค่ะ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐกับหนังสือพิมพ์เดลินิวส์รบกันอย่างหนักแล้วก็
ค่ะ
<laughs> ด่ากันด่ากันจนน่าเกลียดนะพวกพวกพวกผมมันเป็นเป็นนักข่าวเลยมันยังทนไม่ไหวว่าเอ๊ะทำไมมันพวกเราเพื่อนเรามิตรเราพี่เราน้องเราจะมันบ้ากันขนาดนี้วะ
ค่ะ
ด่ากันเปิดโปงเรียกว่าตลกหนังกันเนี่ยด่าหยาบๆคายๆด้วย แต่ว่าที่สองฉบับที่ทะเลาะกันเนี่ยคุณกำพลกับคุณแสงเนี่ยไม่คุณกำพลเจ้าของไทยรัฐกับคุณแสงเจ้าของเดลินิวส์เนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรก็หรอกว่าว่าเขารบกันอย่างไรแต่ว่าก็อยู่ในอยู่อยู่ใน
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เหตุการณ์ด้วยเพราะว่าเป็นเป็นเจ้าของแต่ว่าสองคนนี้ไม่ไม่มีไม่มีอะไรรุนแรงแต่ที่รบกันหนักก็คือ นักเขียน ที่ประจำอยู่สองฉบับเอาชื่อตรงๆแล้วกันนะ
ค่ะ
ที่ไทยรัฐก็นำทีมโดยคุณประสานมีเฟื่องศาสตร์
ค่ะ
คุณประสานที่เป็นเป็นนักเขียนคอลัมนิสต์คอลัมน์ข่าวสังคมที่ดังที่สุดที่ที่สุดของประเทศไทยในยุคนั้นตั้งแต่ยุคหนังสือพิมพ์เสียงอ่างทองมาถึงยุคหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแล้วก็ตอนหลังคุณประสานไปทำหนังสือพิมพ์คือดาวสยาม
ค่ะ
ต่ออีกตอนนึงนะแต่ว่าตอนที่รบกับเดลินิวเนี่ย ทางเดลินิวก็มีตัวโผใหญ่ก็คือคุณสนิทเอกชัย
ค่ะ
สนิทเอกชัยนี่ เลือดน้ำเค็ม คนเมืองชล ด่ากัน หน้าคอลัมน์หน้าสีไม่ต้องอะไรก็ด่ากันเตลิดเปิดโปงหมดอ่ะ
ค่ะ
จนกระทั่ง มันยาวนาน เป็นเดือนๆอ่ะทีนี้ ก็มีคิดว่าทำยังไงว่าจะให้ให้มันสงบเรียบร้อยเงียบเสียที ฟ้องกันขึ้นศาล นัวเนียกันที่ศาลอะไรต่างๆกันเนี่ย
ค่ะ
เออตอนเนี้ยตอนที่พอพอถึงศาลเนี่ย ต้องต้องพูดถึงท่านผู้รักษาคนหนึ่งที่เป็นคนที่ ลึกซึ้งเฉียบแหลม แล้วก็มี มีเพื่อนมิตรในวงการหนังสือพิมพ์เยอะมากๆก็เป็นนักเรียนรุ่นห้า
ค่ะ
เตรียมเตรียมธรรมศาสตร์รุ่นห้ารุ่นเดียวกับคุณมารุตบุญนาคคุณรุ่นเดียวกับคุณธานินทร์ไกรวิเชียรรุ่นเดียวกับคุณอาจารย์ภาสวิชัยเนี่ย
ค่ะ
ก็ ชื่อทวีกสิยพงศ์ บังเอิญคดีก็มาถึงมาถึงผมเรียกพี่วีติดปากกันนะ ท่านทวีกสิยพงศ์ก็เป็นหัวหน้าคณะดึงขึ้นนั่งบัลลังก์ ขึ้นนั่งบัลลังก์พิจารณาเพื่อจะหาทางไกลเกลี่ยให้ประนีประนอมกันระหว่างสองยักษ์ใหญ่
ค่ะ
คือ ค่ายไทยรัฐกับค่ายเดลินิวส์ทางไทยรัฐก็ส่ง ตัวแทนไปก็คือให้คุณประสานมีเฟื่องศาสตร์ไปศาล ทางฝ่ายเดลินิว ก็ ให้คุณทองใบทองเปาคุณทองใบนี่เป็นทนายความเป็นนักข่าวเป็นนักข่าวที่ โด่งดังมากสมัยจอมพล ปสมัยจอมพลสฤษดิ์ดังมาก
ค่ะ
ฉายาไอ้บ๊อบการเมืองเพราะคุณทองใบนี่ก็ไว้ผมทรงบ๊อบผมยาวๆสมัยก่อนไม่ไม่ค่อยมีใครอ่ะเป็นเอกลักษณ์ของคุณทองใบทองเปาที่เป็นทนายแม็กไซไซ
ค่ะ
ที่รางวัลแม็กไซไซจาก จากประเทศฟิลิปปินส์
อืม
ทีนี้พอขึ้นศาล ทางท่านทวีกสิยพงศ์ก็พยายามจะไกล่เกลี่ยให้ประนีประนอมเลิกราเลิกแล้วต่อกันเถอะ ก็พูดกันไปพูดกันมานานเนี่ย คุณประสานมีเพื่อศาสตร์เนี่ยเป็นเป็นคนปกติเป็นคน ปาก ปากจัดอยู่แล้วอ่ะปากจัดปากจัด <laughs> ข้อเขียนก็รสเข้มข้นอยู่แล้วก็ไม่กลัวใครอ่ะพูดง่ายๆอ่ะ
ค่ะ
ก็รอรบกันมาดังๆว่าเอ๊ะแต่ศาลพูดอย่างนี้ไม่มีศาลนี่ก็ดี เท่านั้นแหละคุณเอ้ยคนที่นั่งอยู่ในในที่นั่งบัลลังก์พิจารณาก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมภาษาที่กระแช่เป็นบ้าอย่างนี้วะ
ค่ะ
ก็คุณทองใบคุณทองใบทองเปาเนี่ย ก็พูดกับศาลว่าเอ๊ะ ตัวแทน ฝ่ายไทยรัฐพูดอย่างนี้ขอให้ศาล พิจารณาดูซิจะเข้าข่ายอะไรยังไงหรือไม่ ท่านทวีก็หัวไวอยู่แล้วนี่ก็บอกว่าเอ๊ะอย่างนี้ ขอให้คุณประสาน มีผู้ประสาท ให้คุณกระแช่เนี่ยทบทวนคำพูดหน่อยได้ดีไหม
ค่ะ
คุณกระแช่ก็ลุกขึ้นยืนบอกว่า ผมทบทวนดีแล้วยืนยันเหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมก็คือ ว่าเอสศาลมีพูดศาลพูดอย่างนี้ไม่มีศาลก็ดีไม่มีศาลก็ได้
ค่ะ
เท่านั้นแหละคุณเอ๋ยท่านทวีก็เลยสั่งปิดประตูศาล ปิดประตูพิจารณาแล้วก็ออกคำสั่งพิเศษสั่งจำคุกประสานมีเฟื่องศาสตร์เป็นเวลาหนึ่งเดือน
อืม อือหือค่ะ
ไม่มีรอลงอาญา
ค่ะ
เท่านั้นแหละคุณคุณประสานนักสู้ <laughs> ปากคนปากหยัดฝีปากกล้าร้องไห้กลางศาลเลย
<chuckles> ค่ะ
ร้องไห้กลางศาลก็คุณทวีก็ได้จังหวะแล้วนี่
อืม
ก็หาทางมา
ค่ะ
หาทางไกล่เกลี่ยให้ปณีประนอมนะ ถึงถึงเท่านั้นแล้วคุณประสานและเดี๋ยวศาลจะว่ายังไงยอมนะ เพราะไม่งั้นละเมิดอำนาจศาลเนี่ยติดจริงๆนะคุณติด แค่แค่แค่ดีใจว่าศาลตัดสินยกฟ้องชัยโยกลางศาลก็ติดตารางกันมาแล้วคนละหนึ่งเดือนสิบกว่าคนเหมือนกันในคดีอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่ว่าติดตารางเพราะว่า
ค่ะ
มันมัน ดีใจจนเกินเหตุดีใจกลางศาลชัยโยกลางศาลศาลเลยสั่ง จำคุกติดตารางคนละหนึ่งเดือนไอ้คดีอย่างอื่นน่ะคดีที่ที่เป็นตัวเป็นจำเลยน่ะพ้นไปแล้วแต่มาติดตารางเพราะว่าละเมิดอำนาจศาล
ค่ะ ค่ะ อืม
คุณประสานมีเฟื่องศาสตร์นี่ก็แช่ก็เหมือนกันก็กลัว ก็หลังจากนั้นสองค่ายสองสำนักก็หันหน้าเข้าหากันโอนอ่อนผ่อนปรนต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยในฐานะเพื่อนร่วมวิชาชีพด้วยดีตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้แหละครับ
อืม ค่ะ
ไม่มี
อ๋อค่ะ
ไม่มี ยกมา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 ด่ากันรุนแรงเหมือนเหมือนเหมือนอดีตอีกอันนี้เป็นเกร็ดเป็นอันหนึ่ง
ค่ะคุณอาคะแล้วปัจจุบันมีแบบมีแบบยังทะเลาะกันแบบนี้มีไหมคะ
อ๋อไม่มีเลยครับไม่มีเพราะมันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยไม่เกิดประโยชน์แล้วก็ประจานตัวเองแล้วก็ไม่ใช่หน้าที่ของหนังสือพิมพ์ที่มา ที่จะมาทะเลาะกันเองเพราะว่าหน้าที่ที่จะเป็นปากเสียงแทนประชาชนมันมีมากมายก่ายกองแล้วพวกคุณมาทะเลาะกันเองเนี่ยคุณจะเอาเวลาไหนไปช่วยเหลือประชาชนเป็นปากเสียงแทนประชาชน
ค่ะ อืม ค่ะก็แสดงว่ามีครั้งนั้นที่เป็นเรื่องเป็นราวกันครั้งเดียวถูกไหมคะ
นะ เมื่อก่อนแล้วก็มีหลาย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 ช่วงหลายจังหวะละแต่ว่ามันจบไปแล้วก็จบไปเถอะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะก็คือ
จบไปแล้วจบอย่างได้บทเรียนด้วยนะ
ค่ะโอ้โฮ
ได้บทเรียนแล้วก็ บังเอิญมีทนายที่แหลมคมอย่าง อย่างคุณทองใบทองเปา
ค่ะ
แล้วก็มี ท่านตุลาการที่เฉียบแหลมใจเย็นแล้วก็ปรารถนาดีต่อส่วนรวม
ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นคนที่มากด้วยเพื่อนมิตรในแวดวงหนังสือพิมพ์คือท่านทวีกษียพงศ์
ค่ะวันนี้คุณอาคะความรู้แน่นมากเลยแล้วเวลาก็หมดลงแล้วด้วย <chuckles> แอนว่าต้องมีตอนหน้าค่ะตอนหน้าต้องมาต่อค่ะคุณอากำลังสนุกเลย
ปะ มันรวดเร็วดีจัง เออมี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 เยอะที่ที่บุคคลที่จะพูดถึงในวงการหนังสือพิมพ์เนี่ยมีเยอะโดยเฉพาะ ที่อิสระอมันตกุลเนี่ย นายกสมาคมนักข่าวคนแรกของประเทศไทยเนี่ย มีเรื่องที่จะพูดถึง มีเรื่องที่คุยกันยกย่องมากมายครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะคุณอา งั้นสำหรับวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังค่ะเวลาหมดลงแล้วค่ะ พบกับรายการไม่กินก็เน่าไม่เล่าก็ลืมได้ใหม่ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า ทุกวันเสาร์ทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มค่ะ และก็สามารถฟังรายการย้อนหลัง เอ่อ ได้ทาง YouTube ด้วยนะคะ และก็สามารถติดตามเราได้ทางแฟนเพจไม่กินก็เน่าไม่เล่าก็ลืมด้วยค่ะ แล้วคุณผู้ฟังสามารถติชมรายการนะคะ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง ค่ะ สำหรับวันนี้แอนและก็คุณอาปรีชาต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังสวัสดีคุณแอนว่าเที่ยวหน้าพบกันว่าด้วยเรื่องอิสราอมันตคุณโดยเฉพาะครับ